เฮอจะบือ
ใส่ยังอ่ะ ยังเหรอโถ่เอ้ย
ลูกมา
อ้าว
พี่เชฟคุณโยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเจสไก่
เฮ้ย
เกสกายด้วยว่ะ
เครียดเลย
<laughs>
เกลียดอีกแล้วอุ๊ย
ไปไหนมาเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่สม
สมอย
สมอย
สมัย
อ๋อไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
สกาย
ฮาว
เขาทักว่าพร้อมยังครับ
ครับคุณอยู่ อะไรนะ
เขาทักว่าพร้อมหรือยังครับ
เอ้ย คุณยูบอกดิ
พี่เชฟคุณโยจะไปเดท
ไปแล้ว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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้อารมณ์จอกครับ
อุ้ย
น้องน้องไปไหม
ชื่ออารมณ์จอก
อุ้ยไม่เอา คนเขาจะไปสวีทไปเดทกันแล้วเดี๋ยวจะไปทำไมอะ
หาเรื่องหาเรื่องโคตรอ่ะ
ไปที่ไหนคะไปที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปที่ตรงไหนก็ได้ที่มีเราสองคนเนี่ย
อุ้ย
สกายฉันไม่ใช่เธอที่จะได้ทุกที่
ไอ้เดี๋ยวคุณยูยังไม่พูดอย่างนั้นเราเขินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิญญาณลิงข้างเข้าสิงอีก ไปแล้วไปแล้วเขารอแล้ว
โอเคครับขอขอขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
จะกรูจิกกี้นะคะ
จิกกะดิวด้วยนะครับ
ชิคดาวโยโย่
ไม่ไม่
เย้จิกกะดิวโยโย่
กูเบื่อแต่ละคนอวยพรกู
เรามันหลายกา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคครับคุณยู
น้องไปไหม
ไม่เอาไม่ไปไม่ไป
น้องบอกว่าอยากอยู่ข้างๆผมนะครับคุณยู
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้หรอกไม่เชียวคนโยไปเดี๋ยวก็ไป
เฮ้ย
เดี๋ยวจะไป
ดูดีโถ
หางานทำอะไรพวกนี้
ใช่ โอ้ย
แกล้งแกล้งคุณอยู่แกล้งคุณอยู่
แอบไปดูไหมแอบไปดูไหม
ไปดิป่ะไปดิ
เอาไหม
ไปดิไปดิ ไปรถพี่เปล่าไปรถพี่เปล่า ไปมอไซค์มอไซค์
เฮ้ยเขาจะเห็นหรือเปล่า
ไม่เรามีรถคันไหนอะ
แอบก่อนแอบก่อน
มีรถคันไหนอะ
เดี๋ยวไม่มีเลยอ่ะพี่เชฟคนโยน่าจะจำได้หมดพี่เชฟคนโยเอามอเตอร์ไซค์ไปไปเร็วไปเร็ว
มอไซค์อะไปดิไปเลย
ออกไปแล้ว เลี้ยวขวาพี่เชฟคนโยเลี้ยวขวา พี่เชฟคนโยเลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา
เลี้ยวขวานี่นี่ เลี้ยวขวาไปไหนแล้วอ่ะหรือว่าไปอาบน้ำนอนชัวร์ใช่
กระลาดป่ะ เออ เฮ้ยเออเดี๋ยวเราเราเดินไปเช็คนะเดี๋ยวเราเดินไปเช็คนะโอเคอะ
ได้เลย
เดี๋ยวพี่จะรออยู่ข้างหน้า
ทำไงเขาจะจำไม่ได้อ่ะ
ใส่หมวก ใส่หมวกน็อกดิ
ใส่ไม่ได้
เฮ้ยใช่ปะใช่
เดี๋ยว ว้า เราต้องเนียน ถอดหมวกออกก่อน ถอดถอดชุดด้วย ถอดเสื้อเดี๋ยววะ เออนี่นี่นี่ มับ <laughs> เอาแล้วผมดื้อทำไงอ่ะ หน้ากากอ๋อ
นี่แหละ
มับเอ้า โอ้
เอาเรียบร้อย
<laughs>
ไก่ฉัน
หายไปเลยอ่ะ
เราจะคุยวงเล็กนะโอเคปะ
ล็อกลีอยู่กันหมดเลยเหรอไส้เดือนอะ
โอเคไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ลองลองไปดูในห้องน้ำลองลองเดินเข้าไปดู
เขาจำหน้ากากไก่ที่หรือได้แน่เลยอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่
ลองลองแบบเฉียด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 
Oh my god <laughs> ปาปารัสซี่ ฮึบ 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 ไป อุ้ยไม่มี อันนี้ใช่แน่โอ๊ย อาบน้ำอยู่
ใช่ไหมใช่ไหม
ไปอาบตรงไหนดีวะ ไอ้บอยอย่าเพิ่งเสร็จนะ เฮ้ยเสียงน้ำเงียบแล้ว ดูเหมือนโจรแล้วอะตอนเนี้ยดูแบบ เหมือนโจรมากกว่า
เนี้ยแหละเวลาคนจะไปเดทกันก็ต้องอาบน้ำก่อน
เฮ้ย
ไปเร็ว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  เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 ก้มก้มก้ม
เฮ้ยอย่าดันดิอย่าดัน ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไป
ตามไปเร็วตามไปเร็ว <laughs>
เห็นไหมเห็นไหมวิ่งมาแล้วเห็นไหม
เห็นเห็น ไปเอารถแน่เลยอ่ะ เฮ้ยถอยลงก่อน
อุ้ย ขึ้นรถแล้วว่ะ
<laughs>
เอออย่าแล้วถอยเข้าถอยเข้าเดี๋ยวเขาเห็น ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
วิว
เอาแบบห่างๆนะคะเอาแบบห่างๆ
พี่เขาเรียกว่าไปห่างๆอย่างห่วง
สวัสดีค่ะคุณเขาชื่ออะไรนะคะ <laughs> พี่ผู้ชายเขาชื่อว่าอะไรอ่ะ
ๆอะไร อะไรนะ
พี่ผู้ชายที่ไปเชฟคนยูไปด้วยเขาชื่อว่า
ลองเชษลองอันนี้อะไรหมวดหมวดหรือลองเชษเนี่ยแหละสุรเชษฐ์อ่ะ
ลองลองสวัสดีค่ะลองสุรเชษฐ์
ใช่ใช่
สวัสดีครับคุณยู
มัน เออแล้ววันนี้วันนี้คุณยูอยากจะไปไหนเหรอครับว่า
เออไปไหนก็ได้ค่ะแล้ว
คุณยูจะบอกว่า โอ้ โอ้แล้วคุณยูกินข้าวกินอะไรมาหรือยังครับเนี่ย
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะยูอาบน้ำมาแล้วด้วย
โอ้โอเคครับเดี๋ยวผมจอดรอคุณยูอยู่นะครับ
อ๋อยูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ เอ้าคุณยูขึ้นรถมาแล้วเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะลองสุรเชษฐ์ลองอยากจะไปไหนยูไปด้วยได้หมดเลย
โอเคครับคุณยูเดี๋ยวเราไปเดทกันแถวตรงบนเมืองนะครับผม
รถพี่สไก่ช้าหายไปแล้วเนี่ย
นี่เลขแล้วนะ เลขสุดแล้วเนี่ยบนปอกแล้วเนี่ย
โอ๊ย หายไปแล้ว
นี่นี่รถเลยจะรวดวะเนี่ย
รถเหลือแล้ววะเนี่ยวิ่งดีไหมเนี่ย
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นอยู่ข้างหน้านู่นอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าไหนอะไม่เห็นมี
ใช่ปะวะ
หายไปแล้ว
เอ้าแล้วคุณยูทำงานทั้งวันนี่เหนื่อยไหมครับ
ตอนแรกก็เหนื่อยค่ะแต่พอได้คุยกับรองเชษก็หายเหนื่อย
โอ้ย ผมดีใจจังเลยนะครับที่คุณยูแบบว่าปลื้มผมนะครับ
อืมแล้วรองเชษเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อผมก็ปลื้มคุณยูแบบเดิมนั่นแหละครับตั้งแต่วันแรกผมเจอคุณยูยังไงวันนี้ผมก็เหมือนเดิมนะครับ
ว่าน่ะเขินนะ
เอ้ยผมเคยกับคุณยู บอกเลยคุณยูโดนแน่ คุณยูครับผมรู้สึกว่าเหมือนมีใครไม่รู้สองคนตามเรามาอยู่เลยนะครับคุณยู
อย่าให้พวกเขามาเป็นอุปสรรคของเราเลยค่ะคุณสุรเชษฐ์
อ๋อได้ครับคุณยูไม่มีปัญหาอีกแล้วครับเรื่องนี้เดี๋ยวผมขี่หนีแล้วนะครับให้เขาสองคนตามไม่ทัน แล้วตัดภาพมาที่เราไอ้เหี้ยตามไม่ทัน ขี่ตามแบบโอ้โหตามไม่ทันอ่ะ
แป๊บเดียวอ่ะหายไปเลยอ่ะ
เออเขินเลยเนี่ย คิดว่าเขาจะอยู่ไหนกัน
เดี๋ยวคิดว่า จะต้องเป็นวิวสวย
แต่หลักๆอ่ะเขาน่าจะไปทะเลนะแต่มันมันคนละทางอ่ะทางนั้นมันไม่ได้มันไม่ได้ไปทะเลอ่ะหรือว่ายังไงเขาไปช่วยขุดไส้เดือนมา
คุณยูอยากตกปลาไหมครับ
เอออ๋อพอดีว่า ผมช่วยคุณอยู่ขุดไส้เดือนได้นะครับ โทรเลยดีกว่า
ๆ เอาเนียนๆนะคะ
ได้เลยเหรอครับคุณยูอยู่ไหนอยู่ไหนอะครับ น้ำตกไหนคุณยูน้ำตกนกคูก ที่ที่เคยขี่มอไซค์กันไปป่ะคุณยู อ้าวเหรอ ไม่ไงตอนแรกผมคุยกับนาจาไงว่าว่าว่าจะชวนแบบไปขี่มอไซค์ อ๋อไม่งั้นเอางี้ก็ได้เดี๋ยวคุณยูลองส่งโลให้ผมก็ได้เพราะว่าผมคุยกับไอ้จาอยู่ว่าจะชวนกันไปขี่มอไซค์กันไงครับส่งโลมาแล้ว นี่ถ้าเกิดจากเนียนเราต้องโทรกลับไป อ๋อตรงช่วงนี้เหรอครับคุณยู อ๋อโอเคโอเคผมจะได้บอกไอ้จาไงครับครับโอเคครับคุณยู ครับครับ
<laughs>
แค่นั้นแหละ
โอ้ยพากันไปน้ำตกด้วยอ่ะ
ไอ้ puppy love จัดอะ
<laughs>
<laughs> บอกเลย บอกเลยโดนเราสองคนนี่ล่ะ
เฮ้อ
แล้วเออคุณยูครับแล้วคุณยูชอบเที่ยวน้ำตกไหมครับ
เออคืออยู่เที่ยวที่ไหนก็ได้ค่ะที่มีคนสุรเชษฐ์
อุ๊ย ผมเขินคุณยูจังเลยครับได้ครับเดี๋ยวผมพาไปน้ำตกนกคู่นะครับคุณยู
ได้เลยค่ะ
บอกเลยคุณยูโดนแน่
เฮ้อพอแล้วพอแล้วจอดจอดจอด
ไป
โอ้เออติดเออ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มานี่มานี่มานี่
ไหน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  ไหนอะไม่เห็นเห็นเลย
นู่นนู่นเห็นรถไหมนู่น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 
ไหนอะ
นู่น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 
เฮ้ย
มานี่มานี่
ซูมได้ปะ
มานี่อุ้ยเห็นไหมเห็นไหมดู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 
ไหนวะ ไหนอะ
นั่นน่ะบนโขดหินนะดูดิดูดิ
อ๋ออ๋อ
ส่องโทรศัพท์ไป
อุ้ย <laughs> นอนตักกันด้วยอ่ะ คิมิโนโตะหรือเปล่า
คิมนี่นี่นี่คิมมิโนโตะเรเรมาโตชิมานั่นได้คิโตะ
เอ้า อย่างเกรียนเลยอ่ะ
นี่นี่นี่มาตรงนี้เขาไม่เห็นหรอก
เนี่ยมันมีต้นไม้บังตรงนี้ค่ะ
เออนี่เนี่ยตรงนี้เขาไม่เห็นหรอก เข้าใจว่าแบบเหมือนเมื่อกี้เราโทรไปแล้วแบบมันขัดอารมณ์ feel เขาอะ
นั่นดิอุ้ยคนจะบอกว่าเออกระหนุ่งกาหนิง
เฮ้ยดูดิ
โอ้ย
Puppy love จัดอะ
เออต้นไม้เต็มหน้าเลย
คุณยูชอบชอบเสียงน้ำไหมครับ
เออยูก็ชอบนะคะแต่ว่ายูชอบเสียงคุณสุรเชษฐ์มากกว่า
อุ้ยคือคุณยูแบบพูดอะไรผมสุรเชษฐ์เขินคุณยูนะครับเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องเขินแล้วค่ะตอนนี้ไม่แค่เราสองคน
เนี่ยคุณยูเห็นเห็นแม่น้ำที่ไหลลงมาไหมครับคุณยู
<laughs> ทำไมล่ะคะคุณสุรเชษฐ์
มันก็เหมือนความรักของผมนะครับคุณยูที่ไหลไปหาคุณยูตลอดนะครับ
มาแล้วยูเขินบิดตัวม้วนไปผมแล้วนะคะ
อยากได้เลย ไม่ต้องม้วนหรอกครับคุณยูเดี๋ยวผมม้วนให้นะครับ คุณยูเห็นต้นไม้สีเขียวไหมครับ
ทำไมอะคะ
มันก็เหมือนความรักที่กำลังพองโตนะครับ
โอ๊ยให้ความรักมันเติบโตเลยใจ
แล้วคุณยูเห็นต้นไม้ที่อยู่อยู่คู่กันตรงข้างหน้าเราไหมครับ
ทำไมอะคะคุณสุรเชษฐ์
ก็เหมือนกับความรักของเราครับอยู่ด้วยกันแล้วเราจะเติบโตด้วยกัน
ชิมินะต้อย
โอเคมากินปลาตะจิบาดิกิโต นี่ นี่ต้องลองนะหลับตาสิที่รัก ในอ้อมแขนเฮ้ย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 
เฮ้ยมีรถตำรวจมา ไม่นะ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 
เออ สุรเชษฐ์ครับพอดีว่าผมได้รับรายงานมาว่ามีใครไม่รู้สองคนมาแอบดูคุณครับ
เอาสรุปรองสุรเชษฐ์เรียกตำรวจมาจับเราสองคน
เกมเลย
รู้สึกไม่ปลอดภัยเฮ้ยเขาขึ้นรถแล้วอ่ะ
เออนั่นแหละ
เขามาสองคนด้วย
อุ้ย
เฮ้ยเขาหันหน้ามาทางเราแล้วนะ
ต้องมีเงื่อนงำแน่
หวาดกลัวหวาดระแวงเดี๋ยวๆอยากซูมจังเลยอ่ะเดี๋ยวๆขอซูมหน่อย
ๆเฮ้ย มันยังไงกันเนี่ยเฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาวิ่ง
เอาเผื่อเดี๋ยวๆว้าว เขาจะเห็นไหมเขาจะเห็นไหมเอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอดแต่ผมอยากรู้ดิมันทำงานน่ะ ดูดิ
ขอขอแค่แหละ
เขาเย็นคุยกันเขาเย็นคุยกัน ซูมก่อนซูมก่อน
ซูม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 
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณสุรเชษฐ์
อ๋อพอดีว่า นายผมมาหาน่ะ ผมก็เลยตกใจนิดนึงเพราะว่าผมก็ไม่เคยมาออกเดทกับใครนะครับ
เฮ้ยเขาจะเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว
ไปเร็ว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 
ไปไปไป เป็นไงบอกแล้ว puppy love จัด
<laughs> นอนตรงนอนตักอะไรแบบเนี้ย
เออแบบแบบมีความอิจฉาระดับสิบอ่ะ
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
เออแล้วรถเขาแรงกว่าเราด้วย
ว้า
เฮ้ยคุณยูนะคุณยูนะหลายกาดนะ
<laughs> ไม่เบานะเรา
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอเรื่องแดงก่อนแล้วลงทวิตซะ
<laughs> เฮ้ยพี่สกายถ่ายรูปเอาไว้เหรอ
ถ่ายไว้สิโถระดับดีแล้ว
<laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายอ่ะ
โอ้เดี๋ยวไม่รู้อะไรซะแล้วพี่เดี๋ยวตัวแบ็คเมย์เลย
<laughs>
เออใครหลุดนี่พี่ถ่ายหมดอะ
ขึ้นเงินเดือนขึ้นเงินเดือน
เออ พี่ลงทวิตปุ๊บแล้วบึ้มคุณยูจะบอกเอ้าอีสกาย
<laughs>
อีกายมึงมาดูทำไม
เดี๋ยวไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
แล้วแล้วพี่ก็จะบอกว่าอ๋อดุกดุยเป็นคนสั่งผมครับ
ทำไม
ถ้าพี่เกมแล้วเราต้องเกมไปพร้อมพี่นะโดนจับแล้ว
หัวแตกสองคน พี่คนยูถามหรือด้วยเมื่อวานเนาะอุ้ยถ้าจะแบบไปไปเดทกับผู้อย่างเงี้ยจะแต่งตัวยังไงอะไรเงี้ย
เออ เอ้ยก็วันนี้วันนี้พี่พี่เข้ามาใช่ปะพี่ไม่รู้เว้ยว่าแบบ อะไรอะไรยังไงใช่ปะแล้วทีนี้เขาอาศัยชุดเชฟเว้ยแล้วเขาเขาก็ถอดเลยเขาถอดชุดเชฟออกเลยปึ้มพี่บอกอ้าวคุณยูทำไมแต่งตัวอย่างนี้ล่ะเขาบอกว่าวันนี้มีเดทวันนี้มีเดท พี่ก็เลยบอก
เตรียมพร้อมสุด
เออ พี่ก็เลยบอกว่าโอ้โหคุณยูสุดยอดอะ แล้วถามว่าไม่เดทใครบอกสุรเชษฐ์นี่
ไม่มีอ่ะ
นี่นี่นี่ขึ้นไปหาจ่าขมมัน
มีสิทธิ์ที่จะพูดในชั้นศาล
อันนี้มานี่จ่าคมครับ
ครับผม
ลูกจะรู้สึกยังไง
จ่าคมครับผมตามหาคุณยูครับจ่าคม
เอ่
คุณยูไปไหนครับ
อผม
ไอ้คุณดอ
จ่าคม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ผมตามหาคุณยูครับคุณยูสูญหายครับจ่าคม
เอ่องั้นเดี๋ยวผมรับแจ้งความไว้นะครับคุณยูจงนำใช่ไหมครับสูญหายใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับคุณยูจองนำหายไปไหนครับผม
เอ่อกี่ได้รถให้ครับว่าจอห์นวิก
อะไรครับ
ได้รถให้ครับไหมครับ
รถอยู่รถรถอยู่ครับ
อ๋อโอเค
ตามหาคุณยูจองนำครับจ่าคม
ชื่อคุณยูจองนำใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะช่วยตามหาให้อีกแรงนะครับ
ใช่ครับจ่าคม ครับจ่าคม
โอเคครับน่าจะไปติดผู้ชายหรืออะไรที่ไหนหรือเปล่า
ผมไม่รู้ผมเอาหาผมหาเขาเขาหาไม่เจอเลยครับจ่าคม
งั้นเดี๋ยวผมจะไปช่วยอีกแรงนะครับเดี๋ยวบอกตำรวจทุกหน่วยทุกนายนะครับ
ขอบ ขอบคุณครับจ่าคม
โอเคครับ
ครับผม ไปไปไป
บอกเลยว่าไม่เชฟคุณยูกุมขมับอ่ะ
เออติดต่อบอก ติดต่อคุณยูหาย
โดนดุแน่ล่ะเฮ้ย
โดนแน่ล่ะถ้าเขารู้ว่าโดนแน่ล่ะ
พี่เชฟคุณยูเขาไม่คิดจะถ่ายลงถ่ายรูปลงอะไรแบบนี้หน่อยหรอ
เออ น่าสิ
พี่พี่พี่สกายลองโทรไปแล้วบอกว่าคุณยูถ่ายรูปมาอวดผมหน่อย
เออเออเออ
เออถ่ายรูปมาอวดผมบ้างสิอะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง
คุณยู เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง อ๋อถ่ายรูปมาโชว์ดิ รูปคุณยูอ่ะอยากเห็นอ่ะ เอ้ยถ่ายถ่ายมาให้ดูหน่อยถ่ายมาให้ดูเลยอยากเห็นโอเคโอเค ครับครับ เป็นไงล่ะ
ทำไมเราไม่ให้เขาถ่ายตั้งแต่แรกวะ บาปกรรมเราเว้ย
อ่า เริ่มเช้าแล้วเฮ้ยส่งมาแล้ว ปั๊บ หอคอยสีแดง
หอคอยสีแดง
ใช่ใช่
โอ้ my god
ตรงไหนวะหอคอยสีแดงอะ
มันคือทะเลเหรอคะ
หอคอยที่มันเป็นขาวแดงอะหนู
แบบประภาคารหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่แต่ไม่ใช่เขาจะไปกันแล้วหรอเห็นเขายิงกันแล้วนะตอนถ่ายรูปอะ
ก็ยืนถ่ายรูปหรือเปล่า
เออเนาะ คิดในแง่ดีนะ
ใช่
ตอนนี้เราขี่หาเขารอบเบอร์ยังไม่เจอเลย
<laughs>
ไม่แต่เขาบอกว่าไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะ
อ้าวเหรอ
ใช่
อุ๊ย
มันมันต้องมีเงื่อนงำเรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำ
เดี๋ยวว่าเขารู้แล้วเขาจุกหลบเรา
อืม พี่ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละหรือว่ายังไงเราจะไปตั้งหลักโกเบต
ไปตั้งหลักก่อน
ได้ได้ได้ อืมเราสวยดีนะเนี่ย
เปิดประตูไว้ซะด้วย
อืมน่าขโมย
<laughs>
<laughs> ขโมยแล้วไปเอาของแต่งออกอะแกล้งอะ
อุ๊ย
ใจร้ายปะโคตรใจร้ายนะ
ไม่ได้ใจร้ายชั่ว โอเคโล่งใจนึกว่าเดินเข้ามาเจอพี่เชฟคุณอยู่
หูยฮาเลยอะ
<laughs>
ดูท้องเหงาแน่แย่เลยเนี่ยนี่นี่แล้วเรานี่เดี๋ยวพี่พี่แกล้งถ่ายรูปเราลงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย ตรงนั้นตรงนั้น
ไม่ดิตอนนี้ตอนเช้าแสดงเขาเขาต้องถ่ายก่อนหน้านี้
เอาวะแล้วเขาเพิ่งลง เขาเขาแกล้งเราแล้วอันเนี้ย
เออใช่ ไม่พี่พี่ต้องถ่ายรูปเราลง เพราะอะไรรู้ไหม
ถ่ายทำไมอ่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมคะ
เขาจะได้เชื่อใจว่าเราอะอยู่นี่
เอาจริงอ่ะ เราต้องถ่ายหลายๆคนนี่นี่เอาพี่หนูท้องละ
จริง มามา โอเคนะโอเคนะหนึ่งสองสาม นี่เขาจะได้รู้เขาจะได้รู้
Oh my god
เดี๋ยวมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
เออมึงเชื่อกูมางั้นไปกับกู
พี่หนูทองไปกัน
มา
สนุกใช่หรือ
ล็อกรถล็อกรถ
เราจะได้ไม่ต้องผิดกันสองคน
อะไรนะ
เรา ไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs> ฉันหาแนวร่วม อย่างน้อยต้องไม่ใช่สอง ต้องเป็นสามคนที่โดนดุ
แต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคันเนี้ย
สบาย เราไหว โอ้โห พี่ เปลี่ยน ขอร้อง
เออพี่คิดว่าเปลี่ยนรถดีกว่า โคตรอื่นอ่ะ พี่บอกเลย นู่นอ่ะวันเนี้ยตีสี่ขี่ไม่ถึง
ยังชิว
อืม โอเค
อุ๊ยอะไรอ่ะ พี่เชฟคุณอยู่อะไรอ่ะ เดี๋ยวไปค่ะ กำลังกลับอ่ะ
เอ้า เรียบร้อยกำลังกลับมาแล้วเราก็อยู่นี่เลยอ่ะนี่ไงนี่ไง
อุ๊ย
เฮ้ยมุมเล็กมุมเล็กมุมเล็ก
ค่ะขอบคุณมากนะคะ หนูทองไปไหน
ฮะ
คิมิโนโตริโกนีนะ
อะไรนะ
โอ้โหแล้วพาน้องนะ
คิมิโนโตะเดโมเกมา
คนมี
อ่าสภาแป๊ะ
โตชิมา
ความรัก
มามา
กะกิอะ
มักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
ที่กระดาษฟ้าได้เลยค่ะ
เลย
โอเคค่ะ
คนมีความรักก็จะดูเด็กลงไปนิดนึง
เดี๋ยว พี่ค่ะ
อาจจะปะปะ
อี
โอ้
ปะปะ
วิววิววิว
ไปท้าเขาอะนะก็ต้องทำตามนั้นแหละ
อัน
มี
แต่ละคน
กูละเครียดเลยสองคนเนี้ย
เดี๋ยว
คุณยูจะไปไหนต่อเนี่ย
ไปแล้วนอน
เฮ้ย
โอ้ยดูเสียงแต่ละคน
Yeah.
กูทำท่าก่อน
วู้
ว่างานการด้วยทำ
วิว
บางร้องกรีด อันนี้ก็อีอะไรกันเนี่ย
อี
สนุกไหมคะพี่เชฟคุณยู
ไม่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ค่ะ
คิมิโนโตะเดโมเกมาโตชิมา
ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยอะ
เอ้าก็จริง
เดี๋ยวเราจะไปเจอในชั้นศาลครับคุณยู
จะสารอะไรวะกูทำอะไรกูทำอะไรผิดก่อน โอ้ยขำอะไรกันนั้น
บอกเลย บอกเลยเดี๋ยวเราไปเจอในชั้นศาลครับคุณยู
อ้าว
ไอ้โดนอีหนูท้องปวดหัวแล้วเนี่ย
ข่าวรู้ข่าวเห็นข่าวรู้สิ
เออข้ารู้ข้าเห็นข้าเห็นทุกอย่าง
นี่คุณยูเหรอ
ใช่
คุณยูแซบไปล่ะ
เชด ไม่เคยเห็นลุคนี้คุณยูเลย
คุณคุณยูอย่างแซบอะครับ
อ๋อ นาน นานๆทีอ่ะ
คุณยูสวยมาก
เอ้าก็บอกว่านานๆทีอุ้ยอีสกาย
อีหลังนะครับ
อันนี้ดื้อๆก็ไปกับเขาด้วยเหรอ
เออเออโอเคโอเคโอเค
ไม่หรือไม่รู้เรื่องเลยหรือไม่รู้เรื่อง
ผมก็ไม่รู้เรื่องครับคุณยูอยู่ดีๆผมว่าแบบตาทิพย์ตาทิพย์น่ะ
หรือไม่รู้ หรือไม่รู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องแอบไปดูไหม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 
ผมไม่ รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องผมผมเนี่ยคุณยูผมดูสภาพผมเลยนี่นี่ดึกเลยดึกเลย
จริง
ฮะ
นับไปเรื่อยอะ
เออคุณยูครับเห็นต้นไม้สองต้นนั้นไหมครับ
คุณยูสวยมาก
เออพอดีว่าต้นต้นไม้สองต้นนั้นมันเหมือนกับความรักของเรานะครับ
ไอ้เหี้ยกูเริ่มมีเหม็นคำคำว่ารักว่ะไอ้สัตว์
เห็นไหมเนี่ย
อีหนูทองยังรับไม่ได้คิดดูแล้วกัน
แมลงบินว่อนเลยเนี่ย
กูบอกเลย งานเนี้ยกูโคตรมันอะ
อาบน้ำเลยนะครับ
โหดูสภาพเลยพี่ขับรถสามวันติดอะ สภาพเนี้ยตามหาคุณอยู่อะสามวันติดอะ
เขาไม่ได้พูดแบบนั้น
บอกว่าไงครับคุณยู
เขาบอกเห็นต้นไม้ข้างหลังไหมมีคนแอบอยู่สองคน
เอ้า
ใช่เหรอ
ใช่
ใครวะ
เออใครก็มึงกันแหละ
ใครวะ
คุณยูไปเดทมาเหรอครับ
เอาเราไม่เนียนเหรอ เราไม่เนียนเหรอเนี่ย
เออ
ใช่ใช่เพิ่งกลับมา
หรือว่าเราก็เนียนอยู่นะ
ไม่แล้วคือปัญหาคืออะไรรู้ไหมฉันมองไม่เห็น
อ๋อเฮ้ยแต่เขาเห็นได้ไงอ่ะเป็นไปไม่ได้
นั่นดิ
แล้วดื้อๆก็ไปเล่นกับสกายโอ้ตายละ
เอาเอาอีกเอาอีกรอบปะล่ะ
ก็พี่สกายเป็นคนชวนดื่มไปดื่มไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยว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 
นั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ส สกายเอาอีกรอบปะล่ะกูโทรหาผบเลยบอกว่าคุณอยู่หายอะเห็นโดนคุณอุ้มไปอ่ะ
โอ้โหมึงดูสภาพกูเองเลยจะเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย
สะบักสะบอมแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว
เออเอ้ยไปไปอันนี้เราจะไปไปนอนเตียงมาเนี่ย
ไปค่ะไปหาหมอ
ได้ได้โอเค
อ้าวเป็นไรอ่ะทำไมโยกกันเหรอ
พี่สกายขับรถชนตูมเลยตกเหวตกเขาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ คุณอยู่ไม่ไปนอนเตียงหรอครับ
ไม่ได้เป็นไรนี่หว่า
ไม่ชอบนอนเตียงชอบนอนตัก
ไอ้เหี้ยกูเครียดเลย
ไม่ชอบตอนเตียงชอบตอนตักนี่อาบน้ำนี่นี่นี่
เย็ด โด
นี่ประเด็นนี่อาบน้ำไปก่อนด้วย
เย็ดเย็ดโด
เอาน้ำก่อนไปเดทอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ยคุณคุณ
คุณยูเห็นต้นไม้เห็นต้นไม้สองต้นตรงนั้นไหมครับ
เห็นนะครับ
มันก็เหมือนกับความรักของเรานะครับที่กำลังจะเติบโตไปด้วยกันนะครับคุณยู
อีทุเรศ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับโอเคไปแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบ
ฝัน
บ๊ายบา
าย
ฝันฝัน
ยเจอกันค่ะทุก
ครับ
ดีฝันดีนะที่รักหวังว่า
คน
ครับ
เราเราจะได้เจอกันในฝันนะที่ต้นไม้
ฝันดีนะคะคุณสุร
ก็
สองต้นนั้นนะ
เช ษฐ์
อ๋อครับคุณยู
เอ้ย
เอ้ยเหี้ย
ไปแล้วโอ้บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุก
โอเคครับ
เออโอเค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 
คน
มาเปลี่ยนชุดดีกว่า
ปอดกูโยกอ่ะกูบอกเลยปอดกูโยกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปไหน
เดี๋ยวจะไปนอนโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อโอเคโอเคนึกว่าจะผ่านร้านเสื้อ
โอเค โอเคเพราะวันนี้ก็เหนื่อยมากเลยค่ะแบบว่าเหมือนจะไปแกล้งเขานะแต่ว่าตัวเองแบบก็ได้
โทษโทษ
เดี๋ยวจะไปอยู่แล้วเชียว
ครับ
กำลังจะไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็จะแบบออกไปนอนแล้วอ่ะ <laughs> เวรกรรมติดจรวด
ไอ้เหี้ยอุ้มซิ่งตายเหรอไม่ใช่ใครวะ เอาดุยดุยตาย ชิบหายละเดี๋ยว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  ลูกน้อยกูเดี๋ยวก่อนนะ
เขาได้อะไรครับผมให้ตังค์
ลูก
เดี๋ยวนะลูกน้อยไหสังว่าดุยดุย ตายหาไปไปไม่ถึงโรงพยาบาลลูกกู เนี่ยผลของการไปแอบดู